ดี๋ยวเตงจะมาวิวโชว์เพื่อนโชว์เพื่อนเพื่อนโชว์เพื่อนเพื่อนแมงปอครับเด็แมงปอเอาวเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากเออเออนี่เราอยู่ในบ้านใครครับเนี่ยอ้าวเราอยู่ในบ้านใครครับ <c oughs> อ้าวเรามานี่ได้ไงเนี่ยเอเอเราอยู่ในบ้านใครพี่ชายว้าวตัวใหญ่มากเราอยู่ในสายสีว้าน้องแตง เขาเผลอเข้ามาอยู่ในห้องน่ะมาแรงปอเผลอเข้ามาอยู่ในห้องเดี๋ยวเราจะช่วยเขานะช่วยเขาออกเอาเขาออกด้านนอกอยมันติดอ๋ออ๋อเขาเกาะเขาเกาะนี่นี่เดี๋ยวจะพาเขาออกข้างนอกนี่โอ้เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพาเขาไปออกข้างนอกนะปล่อยเขาก่อนแม่งป่องประเมอนกนี่น้ามาพาวเ้ยโอ้ดูตาเขาดินี่โอ้มองตา มีปีกบินดูดูหางนนี่มาดูมาดูใกล้ๆดิลูกเขาไม่กัดเขาไม่กัดแม่จะเอาเขาไปปล่อยข้างนอกเขาหลงเข้ามาในห้องนี่มาดู ตัวใหญ่มันเกาะมือแม่สงสัยมันจะกัดแม่ตัวใหญ่เนาะใหญ่ไหมมันจะกินเนื้อแม่แล้วเราไม่กินลูกเขาไม่มือนิ้วเขาไม่ได้กินเนื้อเราเป็นอาหารแมลงปอเขากินแมลงตัวเล็กกินงกินแมลงกินแมลงกินผักอ่ะ มมแม่จะเอาเข้าไปปล่อยแล้วบ๊ายบายสวัสดีนะแม่พอ่อ <c oughs> แม่แล้วถ้ามันหลุดอะ่ะอุ้ยเขาชินเขาคุ้นเคยแบบทำตัวชินกับเรามากเลยนะเนี่ยดูดิจะมาโอ,อ,อ,อ้โ้ปนะีกใสมาก เออแม่เอาไปไปล่อยแล้วบินไปแล้ว